จับอะไรก็จับไม่ทันแต่เรามีปัญหาด้วยคิดอะไรไม่ทัน
เจาะลงไปลึกขนาดไหนแล้วประมาณ
เรา
19 เมตร ความกว้างมันเท่าไหร่
เติมทัน
ประมาณนี้ไหมความกว้าง
ใช่ครับ
ประมาณเท่าไหร่อันนี้
ใน1,000 เมตรนึง
ประมาณ1 เมตรนะความกว้างนะรัศมีอีก1 เมตร ลึกลงไป19เขาก็ลงไปเพราะกระดินสไลด์เลย แล้วคนอื่นวิ่งหนีทันหรือยังไงหรือว่าเขาอยู่ตรงปากพอดี
ยี่ ก็มีคนเดียวก็อยู่ตรงนั้นก็มันนึกว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างนั้นครับ พอเราก็ไม่เคยครับผม
ช่วยไม่ทัน แล้วพี่อยู่ใกล้ไหมกับคนที่ร่วงลงไป
ก็ไม่ อยู่ฝั่งก็คือทางออก
ห่างกันไปเท่าไหร่
ก็ห่างกันประมาณสักคนที่ยืนนั่นแหละ
ประมาณ2 เมตร
ใช่
ก็โชคดีที่ไม่ร่วงลงไปด้วย เขามาทำงานที่นี่นานหรือยัง
กับบางทำงานเลย ประมาณสัก10 ปีแต่ไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้
แต่เขานี่เขามาอยู่นานแล้วเหมือนกัน
ครับ
ก็มีประสบการณ์ทั้งหมด
ครับ
แสดงว่ามันดินมันอ่อนหรือยังไงหรือเป็นฝนตกหรือไม่
ก็ข้างล่างน่าจะเป็น น้ำปูนยังไม่แข็งตัว
ยังไม่เต็ม แล้วได้ใส่เบนโทไนท์ไหม
ใส่
แต่ว่ามันบล็อกไม่อยู่
น่าจะ ดูเหมือนกันแล้วก็ เพิ่งเทมาช่วงวันเสาร์
ที่วันเสาร์
ครับ ครับพามาวัน
ก็2 วัน3 วันมันก็น่าจะแห้งแล้วนะที่เป็นเพราะว่ามันมีน้ำ
พอน่าจะผสมกับน้ำเนี่ย ข้างล่าง
มันก็แล้วจะทำให้ทรุดตัวใช่ไหมถ้าเบื้องต้นใช่ไหมที่เราคิด
ใช่ น่าใช่
ไอ้เครื่องจักร ที่ใช้ในการขุด หลุม ลงไปเนี่ยฮะขนาดใหญ่มากๆ จะเคลื่อนย้ายออกเพื่อที่จะนำ อุปกรณ์ต่างๆเข้ามา ในภารกิจช่วยเหลือคนงานณขณะนี้ครับ ท่านผู้ชมณขณะนี้มีเจ้าหน้าที่ ทีมกู้ภัย เจ้าหน้าที่หัวหน้าควบคุมงาน กำลังทำการหารือถึงแนวทางที่จะช่วยเหลือ ต่อไปเนื่องจากในการช่วยเหลือเบื้องต้นเนี่ยไม่เป็นผลครับ